สบายดีทุกคน สบายดี มาพบมาพ้อกันแล้วกับบ่าวขวัญ บ้านนาทุกคนเอ๋ย บรรยากาศยามเช้าๆ น้องวาคิม โอ้ย พู้น <laughs> เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังนะลูก
ไปเอามาให้เลย 3,000 4,000 ก็เสีย
อิหยังยาย คือหน้าตาเครียดแท้
8,000 ก็มานะ มาหมอก็มานะ
ยายทุกคนเอ๋ย เกิดอาการเครียดแหน่น้อยหนึ่ง ยามเช้าบ้านเฮาเนาะ เกิดเหตุการณ์หรือว่าข่าวบ่ค่อยดี
สาวอยู่ฝั่งไทย
เกิดอาการคือว่าพ่อใหญ่กะ คือทุกคนเห็นหั้นแหละเนาะ แม่น้องจักจั่น เพิ่นไปทำงานอยู่ไทยนำผัวพู้นแหละ กะจะเกิดเหตุหยังขึ้นเฮาก็บ่ฮู้เนาะ เพราะว่าเฮาอยู่ฝั่งนี้เนาะพ่อใหญ่ ได้ยินแต่ว่าโทรมากินยาฆ่าหนู แต่ว่าน้องจักจั่นกะบ่กล้ามา ไห้อยู่เฮือนพู้นแหละ เพิ่นไห้
ได้ลูกมาจักเฮ็ดแนวใด
แต่ว่ายายน่ะ จนสิเป็นบ้ากับตานะ ผู้
เป็นอะไรที่สั่นใจเส้น
สิฝากเงินไปให้มา คันว่าออกโรงหมอนั่น
และสิลอง บ่าวขวัญน่ะสิลองโทรไปเนาะ โทรไปเบิ่งว่าสาเหตุมันมาจากไสหรืออิหยัง ให้เว้ากับเอื้อยเนาะ หรือว่าแม่น้องจักจั่นนะว่ามันเกิดหยังขึ้น กะถ้าว่าบ่อยู่เนาะ บ่อยู่ในหั้น เพราะว่าเพิ่นไปเฮ็ดงานฟาร์มงัว ถ้าว่าบ่ได้อยู่ในหั้น เฮาก็สิโทรให้อันน่ะ ส่งมาเนาะ หรือว่าย่าเพิ่นฟังเบิ่ง หรือว่าเฮาก็สิโอนเงินไปหั้นแหละ ทางสะดวก เพื่อขอความช่วยเหลือหั้นแหละ เพราะว่าเฮาตาบ่เห็น มันอยู่ไกล
ให้หมอมาเองก็ได้ ก็เขามีเงิน หมอว่าบ่มีเงิน
โทรไป ผู้ใหญ่โทรไปว่าให้มา มาบ่มีเงินว่าซั่น เพราะว่าเพิ่นนั่น มื้อไปน่ะก็รับเขามาเนาะ แม่น้องเดือนมาแต่ไสบาดนี้
มาแต่พู้นวัดมาแต่
ไปเป่า
ผู้ พากันมาแต่ไสนะ ว้าย น้องด้า ตกใจเบิดเจ้า
สบายดีพี่น้อง
บ่าวบุญเพ็งเพิ่น คือตาตูบแท้ ฮะ
ไปไหนแม่จักจั่น เอาว่ากินยากินนี่อันนี้บอก
กินบ่หรือบ่ได้กินแหละ
เอาไปโรงหมอเขาว่า
เอาโทรศัพท์มาดูน้องมวย
ใจน้ำลาว
แม่นอีหลีบ่ โทรไปเช็คทุกคนเอ้ย
โทรเบิ่งแน่โทรเบิ่งแน่โตน่ะโทรเบิ่งดู
โทรแล้วปิดเน็ตบ่จองโทรแต่เช้าบุญ เมื่อคืนนี่โทร เพิ่นโทรมาเมื่อคืน
ฮะ เอาว่าไปโรงหมอ
ไปแต่เมียติ
นี่กับผัวสิไปนำและคันโทร
บ่ไปแล้ว
นี่แหละพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ก็นั่งซึมเศร้าอยู่นี่แหละ
มันขึ้นเสาแล้วเห็นใจอ่ะ
แต่จะให้ไปได้กันยังคือพ่ออยู่ดอกลูกนะ
สาเหตุที่เพิ่นไปน่ะคือทุกคนเอ้ย เฮาสิเว้าให้ฟัง คือว่าเพิ่นน่ะผิดกับพ่อใหญ่เนาะพ่อใหญ่
อืม
ก็ผิดกันเรื่องเฮือนเรื่องซานนี่แหละ แบบว่าคนในเฮือนเดียวกันเนาะ ก็บ่ได้ผิดเรื่องอื่นดอก ผิดแบบว่าน้อยใจพ่อนี่แหละ ก็เลยไปฝั่งไทย ก็ฝากน้องจักจั่นน่ะฝากฝังอยู่นำเฮานี่แหละ เพิ่นน่ะไป
โทรส่งข้อความมาให้ก็คือ
ผิดกับพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ เพราะว่า
บ่ได้
คนอยู่เฮือนเดียวกันเนาะ มันก็ต้องมีผิดกันแน่แหละ ก็เลยลงไปฝั่งไทย ลงไปแล้วว่าจักเกิดหยังขึ้นเฮาก็บ่ฮู้ ไปกินสารฆ่าหนู แต่ก็เลยบ่าวขวัญก็เลยสิโทรไปตอนนี้กับพ่อใหญ่แม่ใหญ่แล้วมารวมตัวกันนี่แหละ สิโทรไปเบิ่งว่ามันแม่นอีหลีบ่ ถ้ามันแม่นเฮาก็สิถามหั้นแหละ
เงินให้มา
ว่าสิเป็นจั่งใด แล้วก็สิพากันโอนเงินหรือว่าออกเงินกันนี่แหละ โอนเงินไปให้เพิ่นมาบาดนี้ เป็นหยังก็ให้มาเป็นเฮือนเฮาพี้แหละ พ่อใหญ่ก็ถึงสิฮ้ายก็ยังฮักยังแพงคือเก่าลูก
แม่งหน่อยลูก
แต่ลูกน่ะสิฮักสิแพงบ่ เฮาก็ยังบ่เข้าใจ แต่ว่าพ่อแม่นี่ถิ่มบ่ได้
ขวัญบ่เคยเห็นเขาแก่ละบา
เออ
แม่นี่น่าจะเป็น FC เป็นบ่แม่นอะไรแก่มันก็เป็น FC ครับป้าลูก
แม่ใหญ่แห่งอุกใจ แม่น้องเดือนเพิ่นนั่นมาอ่านข้อความให้ฟังว่า ลูกสาวอั่น
โทรมาหาเฮาเมื่อคืนนี้5 ทุ่มก็โทรมาเฮาก็หับ ให้กระซื้อกระสือจ้ะบัดนี้ โทรนำกันไปกันมา
โท
ตี 3อีก โทรมาหาเฮาอีก น้องหลาก็มาหายผู้บ่จักจะว่าโทรศัพท์บ่จักลูกให้บ่จักกันจนบ่ได้นอนเฮานะเป็นอันรับอันตื่นอันรับอันตื่น
เฮาก็ถึงสิอั่นบ่ได้อยู่นำกันเนาะทุกคนเอ้ยถ้าว่ามีแนวนี้เฮาก็ถิ่มบ่ได้ก็สิได้เอาเงินกันหั้นแหละ
เพราะมัน มีเน็ตเด้บ่นอนเฮา
คันว่าอันน่ะบ่ได้ก็เนาะ
บ่จักแนว
เฮาก็บ่จักแนวเฮาอยู่ทางพี่ก็ได้
โทรถามเข้าใจสิมาหรือบ่มาก็สิมาบ่ท้องก็มา ก็สิมาแต่พ่อสร้างกับลูกก็มาแล้วแต่มาบ่ท้องก็ฝากเงินให้ ให้มาบ่ท้อง
เนี่ย ว่าน้ำขั้นนะว่าน้ำสร้าง
ตายแล้ว
เออก็เว้านำเบิดนั่นแหล้วก็เว้านำสร้างก็เว้านำบักพันนำคือกันแล้วโทรศัพท์อยู่นำบักพัน
ท่านพา
มีสองหน่วยฮะ
ว่าหาไม่ได้ก็มีบ่จักนี่แหละ
เห็นโทรมาอันตอนเพิ่นโทรมาตอนตี 3นะว่าอัน กลับเลยกลับเลยฉันเดี๋ยวตี 4ก็ทำงาน อันบ่ต้องห่วงโน้ฉันกลับเลยกลับเลยเพิ่นว่ากูสิบอกเฒ่าแก่เขาว่า
เป็นเท่าแก่ได้เผา
เฒ่าแก่พาไปแล้วเราก็ บ่าวยังบ่ได้ไปมันเสือก็ทั้งลูกทั้งเต้า
ยากเนาะ
เป็นยังมาไผสิเบิ่งเทิงอันอีแค่เทิงบักน้อย
แต่ใคร ฟังลูก
พ่อใหญ่ บ่จักแนวพ่อใหญ่ก็อุกทุกคนเอ้ย
หัวใจ
อุกแฮง
เฮาก็จนบ่ได้นอนบ่ได้นอนนะ ลบไปลบมา
มามันบ่ใช่ เอาไปโลด
เราได้ขาซื่อๆ แต่ว่าอยากให้โทรติดอย่างเดียวนี่ อย่าเว้านะครับครับ
โทรบ่ติดโทรบ่สาวโทรอะไรตัวแรกก็บ่ติด แบตเบิดหรือว่าปิดเน็ตหรือจังใด
<coughs> เขียนแบตเบิด
บ่ติดจักอันก็มาช่วยบ่ได้ 7-8 โมงหมดแล้ว
7-8 โมงเขาเลิกงานมันก็อันยังสากแบตอยู่ก็มี
แต่มากินยาขามือหนูกัน เสร็จห้าละบาเป็นแนวใดคืออันไปขาไปตีก็บ่รู้แนวใดเสร็จ เว้านำเพิ่น มันอยากมามันอยากมา แล้วโทรมาห้องมาหายว่าสิกินยาขาเบื่อนอันสิกินยาขาโนว่าสิขาโตตาย บ่เฮ็ดเพิ่นอ่านเพิ่งเติบส่งข้อความเสียงมา
มันกินแบบบ่
มันกินยาขาโนเลยจักสิรอดบ่รอดว่าซั่น
สิไปหาโหลดเดียวนี่ว่าจะเฮาโทรไปบ่
เจ้าว่าเป็นแนวใดว่าแนวนี้ได้ไปบ่เบิ่งบ่แยงกันเฮ็ดหยังไงคิดใส่ลูกใส่เต้าว่า อีจานยังว่ามันใหญ่อยู่พี่ก็บ่ห่วงบ่ได้ห่วงผู้สองคนหั้นแหละ เป็นหยังมาเสร็จแนวใดวะ แต่ว่าละตายเด้ ลูกเต้าอีกสิไปฮุบกันมาในได้เทิงศพจะเอาเงินมาใช้อีก ก็คือใส่ลูกหั้นแหละเพิ่นว่า ว่าคอยเว้าคอยจากันอย่าใช้ความรุนแรงหลายเฮาว่า เมื่อเช้าผมโทรมาเฮาหายกูบ่ไหวแล้วว่าซั่น ทรมานทรมานจิตใจ เฮาก็บ่จักแนว
ตีกับกูมื้อ เตตีกูมื้อกูเว้นว่าซั่น
นอนอยู่กับปุกลุกมาเตะมาตีว่าซั่น เฮ็ดหาละบ่าวมันแม่
บัดนี้บางน้อยต้องเถื่อถามบางน้อยมันก็สิเว้า
เป็นตาโฟกับแม่แต้วแล้วกูนี่ตอนนี้ไม่คืนนี่ส่งมา
ไปได้ยายคืองูหัวบ่ขึ้นแหละ
ดีแม่พัง แต่เฮานอนบ่หลับนะ ฝากบอกเจ้าจันนะเด้อเพิ่นว่า
คลิปเสียง แม่น้องจักจั่นสั่งลา
หาทุกสิ่งมาหับจับเอาเลย
กินหนูขาหวังฆ่าตัวตายแต่ว่าตอนนี้ก็อยู่โรงพยาบาลเนาะจักสิเป็นจั่งใดก็ยังบ่ฮู้
เอาไอ้เฮ็ดหยังคิดใส่ลูกเด้อเรากินเหล้าบ่ได้กินว่าซั่น
แม่ ใหญ่ก็เลย อันน่ะ
กูทรมานเพิ่นว่า เจ้าสิไปไสเฮาว่า กูเลยอยากตายให้มันวีดเพิ่นว่ากูสิกินยาฆ่าหนู คันเจ้าบ่ห่วงลูกเจ้าแล้วก็ย่าเฮาว่า
เหมือนกินอีหลีเหรอ
สิถิ่มสิป้าเขาแน่น่ะบ่เฮาว่าอีจันยังว่ามันใหญ่เลย เฮ็ดเวียกมาเมื่อยๆนอนหลับก็ปลุกมาตีว่าซั่น มาขามาเตะกูว่าซั่น
โทรบอกมั่งโลด ให้มันมา
ฮะ
โตเว้ามันก็ขาดซะก่อน จังให้มันไปเอาบัญชีมา เป็นห่วงไฟทรมานแห้ง จำไม่ได้ตอนอยู่บ้านก็ได้มีความสุขกับซ้ำนี่แหละ
โอ้
บัดไปก็มีความทุกข์กับแบบนี้แหละซ้ำกันนี่แหละ
แต่ว่าเฮาก็บ่จักแนวเลยคันเจ้าบ่จักห่วงลูกกะ แล้วเพิ่นน่ะบ่าวส่งมากินว่าซั่น
คลิปเสียงแม่น้องจักจั่น
มันก็สิ แห้งเติบ
เสร็จหาละบ่าวเป็นจั่งใด
จนเฒ่าแก่พอไปโรงพยาบาลจะล้างท้อง
มันอยากกลับไปหามัน อยากกลับไปเอาว่าซั่นโอ้ย สิปล่อยมันไปละบ่าวว่า เฮ็ดหยังก็ค่อยเว้าค่อยจากันแหน่
ปล่อยไปแล้วปล่อยมา
คิดใส่ลูกนั่นแหละเฮาว่า
ปล่อยมาซะ
บ่อยากให้มันลำบากใจละบ่าวว่า
จังบ่ลำบากใจ
เฮาล่ะว่าลูกสิมีความอบอุ่นบ่เห็นแนวน่ะ เจ้าก็อย่าใส่ความรุนแรงหลายเฮาว่า อยู่ก็ทรมานมันเพิ่นว่า
จ้ามันเถอะ จ้ามัน ทรมานแหละ
กินยาเบื่อหนูไปแล้ว มันสิรอดหรือบ่รอดก็ คิดใส่ลูกนั่นแหล้ว บอกอดเอาอดบ่ได้ก็เดือนหนึ่งสองเดือนส่งกลับ
ว่าซั่นซะ
คือบ่ได้ปาก
บาดนี้
คนนั่นน่ะ
หมอพันธุ์นี่ทั้งตีตีอีหลี มันหึนเด้ เห็นได้จับของยอกของย่องมาของยอกของย่องแล้วก็ หมอน่ะเป็นอดบ่ได้ตีอีหลี
สงสารแต่ลูกเนาะน้องจักจั่นหรือว่าบ่าวคันไซน้องแคนดี้
ย่านแล้วมันหูอยู่
ไห้ อยู่เฮือนพู้นแหละ เว้ากันเมื่อวานนี่ว่า แม่ว่าสิให้รออีกเดือนหนึ่งแม่สิ ฝากเงินมาซื้อโทรศัพท์ให้ว่าซั่น ตอนเที่ยง
อุ่นแล้วให้แนวกินนะ
มาตอนค่ำแม่มา ประมาณ5 โมงแลง เอาล่ะทุกคนเท่านี้ก็สมมาพระควรแล้วเนาะก็สิได้ลาคลิปไปเพียงเท่านี้ แต่แล้วก็ฝากกันฝากกดไลค์กดแชร์เนาะติดตามช่องบ่าวขวัญ บ้านนาคือเก่า พบกันโอกาสหน้าทุกคนเอ้ย
เลยไปนั่งไปจานมันดีกว่า
สบายดี